อยู่อำเภอหัวหินค่ะ แล้วก็ทำสวนสับปะรด
ก็คืออยู่กับพืชผักมาตั้งแต่เด็ก
พืชผักพืชผลแต่ว่าไม่ใช่แบบที่สวีเดนที่สวีเดนนี่คือเรามาทำเริ่มต้นทำใหม่เพราะว่า
อา
อากาศ ภูมิอากาศทุกอย่างมันไม่เหมือนเมืองไทยค่ะชอบอยู่กับดินชอบจับดินชอบอะไรชอบดอกไม้แล้วผักตามมารู้ว่าผักที่เราซื้อจากที่ร้านอ่ะคือมันสารพิษเยอะเราก็เลยหันมามองดูแลตัวเองจุดเริ่มต้นนะเราต้องดูแลตัวเองดอกไม้ก็ต้องดูแลแบบไหนที่ต้องตัดตอนให้เพื่อแตกและแบบไหนที่ตัดออกได้แล้วก็มาใหม่ได้มีมีหลายอย่างมากนี่ข้าวโพดค่ะ
อืมอ๋อ อืม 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 อื้อฮือ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
สกเกไหมคือหวาน
ซกเกไมข้าวโพดหวานข้าวโพดหวาน
ไข่ที่พี่แขกทำขนมเปลือกมันมีประโยชน์พี่ก็ไม่โยนทิ้งไว้เนี่ย
อืม อันนี้คือเรากันแมลงหรืออะไรพี่ หรืออะไร
เพื่อเพื่อปุ๋ยเพื่ออะไรเพื่อดินเพื่อ้ดิน
โอ โอ้ เขามีอันสารอาหารว่ะ
กระหล่ำปีนี่เออเราต้องคุมผ้านะถ้าไม่คุมเราแมลงกินหมดเลยแหละ
อื้อฮือ
เราไม่ได้ใช้สารพิษไงอันนี้อันนี้ข้างในเป็นกระหล่ำปีรุ่นแรกรุ่นแรกคือปลูกปลูกที่ดินอะปลูกไว้ปลูกตั้งแต่เย็นอะอากาศเย็นอะคุมไว้เขาจะไม่เป็นไรค่ะ
พี่ อันนี้เราอยู่ที่เรือนกระจกที่เป็นเรือนผัก
พริกหยวกเอออันนี้ชูชินี่ที่พี่แขกปลูกก่อนแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็พริกพริกเออสนักพ่อพริกะ
นะ
เราไม่ได้คิดหวังว่าเออเราจะต้องให้ได้เงินให้ได้อะไรแบบทำด้วยใจรักมันเป็นแบบทำแค่พื้นฐานมันเป็นไปเองอะเราอยู่กับบ้านเราไม่ต้องเสียค่าเช่าทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น